ครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตลงโซเชียลมีเดียทานนะพี่เนาะพี่อยากให้ผมทำอะไรวันนี้
ได้ ก็อยากให้เช็คดวงแล้วก็ตรวจสุขภาพดูค่ะ
อ่า โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต ผมไม่ใช่หมอนะผมจะสื่อครูบาอาจารย์นะว่ามีเจ้ากรรมนายเวรเขาเกาะอยู่ตรงไหนบ้างนะพี่เนาะ ที่ทำให้ร่างกายพี่ไม่ดีเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เอาคุณแม่นั่งพื้นคุณแม่
โทษนะฮะพี่
ใช่ค่ะคุณแม่ต้องสวด ตลอดเวลากระโปรงต้องผิว
นี่ เป็นจะเป็นคนที่ติดดินมาก
กระโปรงต้องผิวแม่น่ารักมากเลย
กระปุกน่ารักเลย
นี่คนนี้ได้ไหมคะมิสแกน
ตอนประกวดกันเองอะได้ตอนแก่ๆ
ระมัดระวังตรงหลังอย่างเดียวนะ
ประเภทแก่ๆพวกเราเนี่ย
ระมัดระวังการ
เดินแบบ
ปวดหลังเจ็บหลังอะไรอย่างเงี้ยพี่
มิสซิสได้ไหมมิสซิส
พิเศษหน่อยก็คือเจ้ากรรมเขาจะ เกาะอยู่ตรงนั้นอ่ะจะสิงอยู่ตรงนั้นง่ายหน่อย
หลัง
หลังแล้วมีจุดไหนที่จะให้ผมเคลียร์บ้างไหม
ตรงนี้
นั่นแหละมันเป็นจากหลัง
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะทำเคลียร์ตรงหลังให้แล้ว ตอนนี้พี่ปวดอยู่ตรงหัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ เดี๋ยวพี่ดูนะถ้าผมเคลียร์ตรงหลังแล้วพี่หายปวดไหมตอนนี้พี่ปวดมากไหม
ก็พอประมาณ
อ๋อเป็นอะไรมาเขาเรียกวินิจฉัยว่าเป็นอะไรนะ
ยังไม่ได้เป็นอะไรคือมันเป็นหายหาย
อ๋อ โอเคมันรำคาญหรือปวดอย่างนี้ใช่ไหมพี่โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตลูบตรงหลังหน่อยนะพี่นะขออนุญาตพี่หน่อยนะฮะ
วันไปออกรถให้ลูกสาวอีกคนนึง
เนี่ย กระดูกมันเคลื่อนอยู่ตรงเนี้ย3 จุดไง นะเดี๋ยวผมจะเสกให้เข้าที่ก่อน
ออกให้ลูกสาวอีกคนนึง
พี่ลองเดินดูแล้วพี่สังเกตตรงหัวว่ามันโล่งไหม ถ้ามันโล่งมันไม่ปวดมันหายอย่าไปสงสัยนะ มันเป็นวิชาอาคม มันหายใช่ไหม0 ถึง 100มันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ว่า
เออเห็นไหม อันเนี้ยที่เรียนคุณพี่อ่ะใช่ไหมฮะว่า บางทีเราปวดตรงนี้ เรานึกว่ามันจะต้องแก้ตรงนี้
แต่
ใช่ไหมฮะพี่ไม่ใช่
บอกน้องหลายคนเลยแหละ
ผมสื่อแล้วกระดูกหลังที่เคลื่อนสามท่อนน่ะพี่เข้าใจความหมายไหม
ต้องแก้ยังไงคะ
ก็ผมเสกไปแล้วหายแล้ว พอเสกปุ๊บมันก็หายปั๊บไงพี่ เนี่ยอันนี้จบแล้วนะ happy นะ
ค่ะ
อ่ะให้ผมดูอะไรอีกไหมฮะ
ใช่นี่แหละค่ะ
ก็
อยากถามอะไรพิเศษไหมฮะ
คือตอนนี้กำลังตัดสินใจ
เออ
ว่า
สวยเลย
ที่นั่งโรงแรมโนโวเทลชั้น
ถ่ายกับพี่ด้วย
5เนี่ยกำลังจะเปิดร้านผัด
ครับพี่ครับ
ซี่ค่ะ
ไทย
อืม
เออแต่ทีนี้ร้าน
ถ่ายรูปกันก่อนค่ะ
ทีเนี้ยเขาบอกว่าลูกค้าไม่เยอะก็เลยลังเลว่าจะโดนยึดเงินประกัน
อืม
สวยเนี่ย
จะไปต่อดี
บ้านบ้านเราดีนะถ้าเจอคนตายตรงนั้นน่ะแต่แรงมันเหมือนเช้า
พี่ก็สวย
เปลี่ยนที่ใหม่จะรวยกว่าพี่
แบบอะไรเต็มไปหมดเลย
ดูไว้บ้างปะ
ชอบไปนั่งดูไม่ได้อะไร ไม่ใช่แนวเจ๊
ใช่
ชอบสนุก
เนี่ยบ้านอยู่เจ๊
เพื่อนๆเยอะอะไรเงี้ยแล้วน้องมิสแกรนด์เต็มไปหมด
พอเราอยู่กรุงเทพเนี่ยมันไม่ค่อยจะเจอบ้านเรา
ใช่
พอมันไปเสร็จแล้วพอมันก็
หรือเปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนที่ใหม่จะรวยกว่า
เลย
ใครได้ที่
เหมือน
ผมดู
หนึ่งก็เอา
รู้จัก
เชะชัดเลย
มาเสิร์ฟ ว่าน้องคนนั้น
คือ
ต้องพี่ตัดสินใจแล้ว
น้อง มิสแกรนด์
ทำอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่ที่นี่
ไอ้นี่จอบ
เขาประกวดอยู่
ไม่ใช่ที่
อยู่บ้าน
คือเปลี่ยน
ได้ลอง เขาเป็นสาย
ไม่ใช่ว่าสถานที่ไม่ดีนะสถานที่เขาดีแต่ตามดวงอ่ะ
เลย เดิน ประกวด แล้วเขามาเจออาจารย์เขาได้ที่หนึ่งเขาเดินหน้าลง
คือห้างอ่ะทุกห้างเขาดีอยู่แล้วแต่ตามดวงพี่อ่ะ
แล้วเหมือนพอลงมาเขายิ้มเลยเขาบอกว่า
เปลี่ยนที่ใหม่จะดีกว่า
น้อง
เออ
ความหมายมันเป็นอย่างนั้นแล้วแต่พี่
ปีทำตัวเหรอ
เขาไม่ได้เป็นตัวเต็งแต่ว่านางทำพอเขาลงไปลงมาเขาบอกเขา
คือผมแค่ ดูตามดวงแล้วก็เรียนพี่เป็นอย่างนั้น
เรียน มาตั้งใจ
ค่ะ
แล้วแต่พี่พิจารณาอีกทีนึง
ได้ที่หนึ่งได้ที่หนึ่งจริง
แล้วไอ้ที่ทำอ่ะ
มันเยี่ยมมากเป็นลูกศิษย์อาจารย์เขามาเยี่ยมน้องตัว
อย่างอื่นก็
เราแม่ลูกสาวทำอ่ะ
เองไปพา มาเจอ
หาแหวนนิลน่ะพี่ที่เป็นนิลสีดำอ่ะ
ว่าหนูก็ไม่ได้ขี้เหร่นะพี่เป็นสวย
ค่ะ
พี่มาใส่นิ้วนี้
มากเลยได้รองตลอดนะบอก
เก่งนะคนทำตัวน้องบอกให้
มือขวา
ไม่รู้ว่านิ้วนี้เนี่ยเอาตรงนี้เลยพี่
แต่ว่า
ค่ะ
เจ้ากรรม
มันจะเรียบเรียบนิลมันจะเรียบเรียบ
เนี่ย เรื่องทำเล็บมันทำกับคน
ไม่แฉกแบบเพชรนะพี่เป็นนิลแบบ
นุ่งแต่ว่าเหนื่อย
เขาเอาแบบเจ้ากรรมออก
เรียบ
ได้ที่หนึ่งเลย
จะเป็นหลังเต่าก็ได้หรือจะเป็นกลมๆ
มัน มันทำ
ใช่เอามาเสริม
ก็ได้
มิดแกนนะ
ได้ค่ะ
มันจะทำให้
ที่ของพี่อะไรนะคะเพชรบุรี
อย่าถามว่า
แก้ไสยศาสตร์เก็บเงินอยู่
เอามาเสริมได้ค่ะ
ดูดเงินเข้ามาไงพี่เสริมดวงพี่อะ
ปัญหา คนนั้น
แหวนอะเดี๋ยวนี้มันมีแหวน
ไม่
ใช่ค่ะ
หัวนิลเยอะแยะพี่
ลูกๆเราที่เข้ามาประกวดนะอีซุซี่คน
หรือพี่เอานิลมาทำหัวแหวนก็ได้ แต่ต้องนิ้วนี้
แรกกับใครมาก็ไม่ได้
ดูดี
มันน่าว่าเรา
อย่างอื่นไม่มีอะไรพี่
ต้อง
แก่แล้วค่ะ
จะมีขายที่
อ่ะ ถึงบางทีเรา
สมุย
ไม่ได้แก่แต่ว่า
เป็นหน้าให้เขาขายให้คนจีนที่
จำได้แต่ ไอเนี้ย สมมติจำได้แต่
ปอยเปต
ไอ้ฝ้าย
มันหลายร้อยล้านมันจะขายได้ไหมคะ
ฝ้ายฝ้ายฝ้าย
อืม
ฝ้ายเอานั่น
ค่ะ
ขอสื่อดูก่อนนะ
ค่ะ
เขาก็ลงเราแนะนำมาได้เลย
น่าจะเอฟเซ
ค่ะเดี๋ยวเวลาเขาได้สบาย
สงสัยมีล็อก
มาที่นี่
ป่วยป่วย
ไม่ค่ะบ้านอาจารย์ไปบ้านอาจารย์เลย
ถ้ากูล็อกมงกูไม่ต้องจัดไม่งานนะพี่แน่
บ้านอาจารย์ได้เลย
คนหนึ่งเขาป่วยอยู่
อ๋อพาไปบ้านอาจารย์ได้เลย
แข็งแรงเดี๋ยวต้องไปบ้าน
ต้องบนหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ต
อาจารย์ช่วยฟรีอยู่แล้วไม่ได้คิดเงินที่บ้านก็ฟรี
ไปเลย
มาที่นี่ก็ได้
วัดฉลองภูเก็ตไปบนท่าน
นางห้าม
รูปหล่อท่าน
อะไรหรอก
เขามาช่วยดู
ค่ะ
อีพวกผีเลี้ยงนางห้าม
ด้วยเนาะ
บนท่าน
เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วย
ค่ะ มีโอกาส
ดีดี
บนท่านแล้วก็เอาเงินไปถ้าได้เงินก็ส่วนหนึ่งก็ไปถวายวัดท่านก็ได้
ข้าวมาไกลๆนะไป
มีโอกาสหลวงพ่อแช่ม
ใช่วัดฉลอง
ต้อง
หลวงพ่อแช่มวัดฉลอง
ตึงต้องห้ามเลย
แช่ม แช่ม
ให้มาปวนเปลี่ยนตอนแรกเราก็สงสาร
แช่มแช่มอ่ะ แช่มสระแอชอช้างไม่เอกมอม้า
สงสาร เอามันอยากอยู่ไกล
หลวงพ่อแช่มภูเก็ต
มัน พออายมาอยู่แบบโอ้
ค่ะ
ยจะประคุณเอ้ยต้องหลายไป
แล้ว ลูกสาวเนี่ย
อืมอืม
ออกไปเลย
กำลังจะไปเป็นแอร์ที่สายการบินซาอุดิ
เดี๋ยวคนนั้นปันนั้นเดี๋ยวคนนี้ปันนี้
อาระเบีย
อืม
ที่เห็นในทีวีมันเลย
จะมีอันตรายอะไรไหม
มัน
จริงๆอะหาหลวงปู่ทวดให้เขาคล้องคอบ้างนะ
ค่ะ
มีไหม
มีค่ะอยู่
เอาไว้เอาไว้
มี
มาเดี๋ยวผมมาเสกให้
เปิดไป
เออดีไหม
อะไรอย่างเงี้ยเอากระเป๋ามาใบเดียวไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเรา
เสกให้ทีหนึ่ง
คนเล็ก คนโต นั่งแหมว่าคนเล็กกับคนโตคนโต
นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา
แม่นี่คนโต
โอ้ใช่คนโตคนโตเล็กคน
นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา
นี่คนเล็กสุด
นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา
นี่คนเล็กสุด ดีเนาะสวย
ทุกคนดูน้อง
อิรัชชาคตารสาติถังจโตโลกินังเกสัมนาโลกุสัพพุโสมานะกาลิตาโท
ก็ดูดี เดินมายังเด่นเลยไปว่าพี่สองคนนี้ดูเด่นจัง ดูทรงสวย
พระสัมสัมวิสัตเทภะคะพุทธปันตุธรรมวะคะวาโทโนอมะวะวาอิสุงสาวิสติ
แล้วพี่เขาแซ่บด้วย เคยเนาะ ไม่ใช่ เพราะ
อิติสัมมาสัมพุทธัสสะพระอรหังรักษา
มันออกทีวี เดี๋ยวกูจะนั่งแบบนี้ก็ไม่ได้
อิติสัมมาสัมพุทธัสสะพระอรหังรักษา
เพราะว่า พอมันชิน
อิติสัมมาสัมพุทธัสสะพระอรหังรักษา
พอมันชินเพราะว่า เวลาไปนั่งทุกครั้งที่ว่าเวลามีสัมภาษณ์อะไรเงี้ยก็จะแต่อย่างเงี้ย
สัมปติฉามินาสังสิโมพมมาสมัยเทวาสเปยกาปริยันติ
มันจะไปปริยายมันจะไป มันไม่ได้ เออ
พมมายะเทวาพิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลโภตุเมมิเทวาภวันติ
สง่าสวยพี่เขาก็ดูดีบุคลิกดี
พุทธมาอุนะโมพุทธายะวิรทิโยโคยาสาธิวสา
ใช่พี่เขาต้องดูพวกนางงามไงเขาจะไปนั่งแบบนั้นแล้วนางงามก็ต้องดูแม่ก่อนไงดูแม่ฉันนั่งอย่างนี้
วิระอิทิโยพุทธสะมานีมะพุทธสะสวาโหสัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาอิติ
ดูแม่ฉันยังอยู่อ้างเลย
เอ้า
หยุดอย่างนี้ ไปเดินนะ
จับดูเป็นไง
ขนาดพูดผิดนะลูกๆแหกปาก
รู้สึกเป็นไง
แม่ บอก
เย็น
กูตายเพราะพวกมึงนะ
นะ เย็น ดีไหม
ดี
พวกมึงรักเลย
เอาไปให้คุณลูกใส่ไว้
อย่างนั้นเจ็ดจังหวะ
อ่า แล้วหนูจะได้งานประจำไหม
ลูกๆต้องไปลูกๆก็ไปหาลูกๆ
นี่ก็เสกกันแล้วไง
หาลูกๆไปเดิน
ของหนูอ่ะ
ก็ต้องไปบอก
ติดตัวไว้ดิ
นี่ของลูก
เอานี่ของลูก
ค่ะของหนูหนูจะได้งานประจำไหมหนูอยากได้
พอเราผิดปั๊บลูกๆแหกปากแม่ บอกพวกกูก็ทำให้กูตาย
เอา สำเร็จ
ค่ะ
ถ้ามึงไม่เห็นเลยนะต้องเงียบเขาก็ไม่รู้
เอาสักยันต์มหาสำเร็จให้
แม่ เอ็นดูแม่อีเป็ด
พี่ดูยังคะ
แล้ว เอ็นดูแม่
มาด้วยกัน มาด้วยกัน เมื่อกี้ด็อกเตอร์ดึงขึ้นไปข้างบน
เอาสำเร็จไปถวายไข่ไก่ต้มสัก10 ฟองที่บ้านเราก็ได้
ฝนตก
ฝนตก
ปอก
ฝน
ฝนตก
เปลือก
ตกเดี๋ยวค่อยไปทำ
นะคะ
ถวายเจ้าที่เราไง
พิธีต่อฝนตกค่อยลง
ปอกเปลือก
เอาเหรอ
มาก่อน
ฟอง
ในโต๊ะที่บ้านเราอะ
จริง
เปียก
วางไว้สูงๆ10 ฟอง
ตรงกลางบ้านหรือในบ้าน
ไม่งั้นหนูยังไม่ได้ลงหรอกด็อก
กลางบ้านก็ได้
ค่ะ
เตอร์ดึงหนูขึ้นไป
โต๊ะเนาะ
ฝนตก
ค่ะ
ก็ขอ
พี่เขาจะเข้ามารักษาไหมคะ
พรอ่ะ
ปอกเปลือกใช่ไหมคะต้องไม่จุดธูปอะไร
ไม่ต้อง
ก็เอาไข่ต้มมาแล้วก็ยกมือไหว้
ขอเลย
ฝนตก
ขอเจ้าที่เลย
อ๋อทานอะไรอาจารย์ทาน
ให้
ไม่อยาก
อะไร
สำเร็จ
ค่ะ
เสกกันหมดแล้วสำเร็จ
ให้เอาคนมาก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ
เอาเขียนหน้าผากให้หน่อยเอา
เมื่อกี้เขาก็รออาจารย์เอกอยู่เลยยังไม่ขึ้นแต่พอดีฝนตกแล้ว
พอดีตรงนี้ยังเคลียร์ไม่เสร็จก็เลยอยาก่
ใช
เอ้า
ให้เคลียร์ให้เสร็จ
ใช่
รวย
ค่ะ
อันนี้เป็นเหรียญทองคำ
เพราะว่าอาจารย์ไม่ค่อยได้มางานเท่าไหร่จะมาแค่วันอาทิตย์ไงก็เลยแบบอยากเคลียร์ให้คนหาย
หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อเป็นอาจารย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำ 2484เราเกิดยัง รุ่นแรกๆรุ่นแรกๆของท่าน
เอ๊ะแปลกได้ไงฝนตก นี่ไม่ใช่หน้าฝน
และเป็นหลังยันนะหน้าทองใหญ่
ไม่ใช่หน้าฝนนะ ไม่ใช่หน้าฝน
และจะดีไหมล่ะเสกให้แล้วเนี่ย
ฝนเปลี่ยนฤดู
เออแปลกนะ
ฝนเปลี่ยนฤดูแล้วล่ะ
ใช่ไหม
เออ
คนจะได้รัก
ค่ะ
จะได้เมตตานะ สำเร็จนะพี่นะ
ค่ะ
โชคดี
อ่ะหนูต้องพูดไหม
อ้าวบอกหน่อยบอกหน่อย
ค่ะ
บอกห้างฟีนิกซ์หน่อยฮะ
ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาที่งานภาคีท่องเที่ยวเนาะก็ได้มาเจออาจารย์ทิพย์ที่วันนี้ตั้งใจคอยเลยค่ะอาจารย์เอเนาะ
โอ้ครับครับ
นะคะก็ใครที่ยังไม่เคยมาให้ลองมานะคะที่จอดรถสะดวกอาหารอร่อยแล้วก็ที่สำคัญคืออาจารย์เอมาทุกวันอาทิตย์นะคะอย่าพลาดตั้งแต่บ่ายโมง
แล้วก็มีคณะหมอดูมาทุกวันเลย
คณะหมอดูก็มาทุกวันเลยค่ะ
เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปเลย
ค่ะค่ะ
ดีไหมพี่
ก็วันนี้ได้ดู
ดูฟรี
ฟรีไปหลายคนเหมือนกันค่ะ
และทำพิธีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ฟรี
ค่ะ
ทำให้ร่างกายเราดีขึ้นนะพี่นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ร่างกายดีขึ้นจริงไหมล่ะ
จริงค่ะ
อ๋อเห็นไหมทำแป๊บเดียว
ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบพระคุณคุณพี่มากเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ ค่ะ